ลาบหมูจ้าลาบหมูทุกท่าน มากินลาบหมูด้วยกันเด้อทุกคน โอ้โห หมูเราก็ลวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เราก็ใส่เครื่องไปก่อนเนาะ ไม่ใช่เครื่องเสียงนะ เครื่องปรุงทุกท่าน มะนาวเราก็มีแล้วทุกคน บีบไปแล้วด้วยมะนาวเนาะ นี่เราก็มาคั่วมาคลุกกันให้เข้ากันก่อนเนาะทุกคนเนาะ นะครับผม ความอร่อยมันก็เราต้องคลุกก่อนนะทุกท่าน โอ้โห หมูจำนวนมากทุกคน เพราะหลายคนอยู่ 3-4 คนก็น่าจะไม่เหลือ เรากินให้หมดตั้งแต่เช้ายันเที่ยงทุกคน ตอนบ่ายเราก็หาใหม่ <laughs> ตอนเย็นหาใหม่อีกทุกคน วันนี้เรากิน ขอชิมหน่อย ชิม ชิม อ้าย แซ่บส่ำใดเนาะ ลองชิมดูก่อน อร่อย อร่อยทุกคน เสียงพิณก็ม่วนม่วนเนาะ เสียงพิณไปด้วย ลาบหมูไปด้วย บุญหลงพาชมลาบหมู พาชิมลาบหมูนะจ๊ะทุกคน <laughs> บุญหลงต้องลงคลิปให้กับแม่แม่ พี่พี่ ป้าป้า ดูนะ เพราะบุญหลงก็ไปดูของพี่พี่ ป้าป้า ลุงลุง ดูเหมือนกัน ลุงหลงก็ต้องทำคลิปให้ดูเหมือนกัน บุญหลงไม่ได้ตังค์ก็ไม่เป็นไร บุญหลงอยากมีความสุขทุกคน บุญหลงพาชม พาชิม พากิน ลาบหมูจ้า บุญหลงมาแล้วเด้อ มากับเสียงพิณม่วนๆ ทุกคน แซ่บๆ อร่อยๆ เนาะ เขาบอกว่าอร่อย อร่อย ស្ដីយ៉ាងច្នេះ ឆ្ងាញ់ ឆ្ងាញ់ម្ល៉េះ ម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា មកเด้อ មកเด้อ ស៊ីឡាបជ្រូក ลาบជ្រូក ពុណា អូ ลาบជ្រូក
ลาบหมูจ้า ลาบหมูทุกคน
ស៊ីបាយជុំគ្នា ลาบជ្រូក ลาบជ្រូកเด้อ បងប្អូនខាងខ្មែរ จะลองស៊ីមើល បប អូ
แล้วก็มีแตง แตงด้วย แตง แล้วก็ผักทุกคน
จะนอง
ผัก โอ้โห ผักนี่อร่อย
เนาะ โอ้ ผักสะระแหน่ ทุกคน สะระแหน่ สะระแหน่ ไม่ทันทุกคน โอ้ มาเยอะจังเลยเนาะ แต่มีสะระแหน่ เอาอีกทีนึง เมื่อก่อนนี่ใช้ช้อน เดี๋ยวนี้ใช้มือเลยเว้ย ไม่ทันใจ ทุกคน ทำอะไรก็ไม่ทันใจ เล่นมือเลยทุกค